สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆมาชม วัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลาอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีพระปิดตาปลดหนี้นะครับ พระปิดตาปลดหนี้นะครับ พระปิดตาปลดหนี้ผงไม้ตะเคียนนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา บอกวิธีแยกบล็อกกรรมการของผมนะครับ วิธีแยกบล็อกกรรมการของผมกับบล็อกธรรมดานะครับ เพราะว่าปิดตาปลดหนี้ จะมีสองบล็อกนะครับที่เท่าที่ผมรู้มานะครับ จะมีสองบล็อกนะครับ ก็จะมีบล็อกกรรมการกับบล็อกธรรมดานะครับ องค์ที่ผมนำมาให้พี่ๆได้รับชมนี้นะฮะเป็นบล็อก กรรมการนะครับบล็อกกรรมการนะครับ วิธีดูของผมนะครับ วิธีดูของผมนะครับ ผมจะดูตรงกำไลข้อเท้าตรงนี้นะครับ นี่เป็นกำไลข้อเท้าตรงนี้นะครับ องค์นี้นะครับกำไลข้อเท้านะครับ สวยงามชัดเจน ดูตรงนี้จะเป็นกำไลโค้งนะครับ เป็นกำไลโค้ง ถ้ากำไลโค้งนี้ นะครับ จะเป็นบล็อกกรรมการนะครับ และจะมาดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างนะครับ ถ้ามีบล็อกกรรมการแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ จะแยกออกทันทีเลยนะว่า เพราะว่าบล็อกกรรมการนะครับ จะหนากว่าบล็อกธรรมดานิดนึงนะครับ นิดแค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียว และมาดูขี้ปิ้นนะฮะ ดูขี้ปิ้นนะครับบล็อกกรรมการนะครับ จะขี้ปิ้นจะมีแค่นิดเดียวนะครับ มีนะครับ มีขี้ปิ้นแต่มีแค่นิดเดียวนะครับ จะไม่เหมือนอ่าบล็อกธรรมดานะครับ จะไม่เหมือนบล็อกธรรมดา แต่ส่วนต่างๆนะครับ จะเหมือนกันหมดนะครับ เป็นตัวหนังสือเป็นตัวยันนะครับ เป็นพิมพ์ต่างๆจะเหมือนกันหมดนะครับ แต่ การแยกบล็อกกรรมการจะดูแค่ตรงกำไลข้อเท้านะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็ขอบนะครับ ขอบข้างนะครับ แล้วก็ ดูรอยขี้ปิ้นนะครับ รอยขี้ปิ้นนี่นะ นี่คือเป็นบล็อกกรรมการนะครับ เป็นบล็อกกรรมการ องค์นี้นะครับเป็นแช่น้ำมนต์นะครับ เป็นองค์แช่น้ำมนต์บล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดา แต่องค์นี้นะครับจะมีรอยจานนะครับ คือองค์นี้ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ เก็บไว้นานแล้วนะครับ เก็บไว้ตั้งแต่ปีหกสามนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะฮะพี่ๆดูองค์นี้ก็เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ก็จะมีกำไลข้อเท้าเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ชัดเจน แต่พี่ๆสังเกตไหมว่า ถ้ามีกำไลข้อเท้า ถ้าเป็นบล็อกธรรมดา ถ้าเป็นกำไลข้อเท้าจะไม่ โค้งนะครับ จะไม่โค้งนะครับ จะตรงนะครับ จะตรงนี่ มีแต่ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็มี แต่จะตรงนะครับ กำไลจะไม่โค้งนะครับ ดูยังไงก็ไม่โค้งนะครับ ดูยังไงก็ไม่โค้งนะฮะ กำไลนะครับ นี่ ไม่โค้งนะครับ จะตรงเลยนะฮะ ไม่เหมือนบล็อกกรรมการนะครับ บล็อกกรรมการจะโค้งนะครับ นี่ ถ้าเป็นบล็อกกรรมการนี่โค้งแบบนี้เลยฮะ นี่ บล็อกกรรมการกำไลข้อเท้าจะโค้งนะครับ นี่ นี่นะฮะ เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดามีบางองค์ก็มีนะฮะ แต่จะไม่คมชัดนะครับแล้วก็ไม่โค้งนะครับจะตรงเลยนะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับนี่ แล้วดูขอบ นี่นะฮะจะสังเกตได้ว่าขอบนะครับขอบกรรมการจะหนากว่านิดนึงนะครับนี่ นี่นะฮะองค์นี้เป็นองค์ธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาองค์นี้เป็นบล็อกกรรมการนะครับอยู่ซ้ายมือผมนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีขี้ปิ้นเยอะกว่านะครับจะมีขี้ปิ้นเยอะกว่าดูนะฮะถ้าบล็อกธรรมดาขี้ปิ้นจะเยอะกว่านะครับ จะเยอะกว่าองค์อ่าบล็อกกรรมการนะครับดูนะฮะนี่ นี่นะฮะ นี่นะครับนี่คือ วิธีแยกบล็อกกรรมการกับบล็อกธรรมดาของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วถูกอกถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับ อยากมีวัตถุมงคลของหลวงปู่แท้ๆนะครับไว้กราบไหว้บูชาอาราธนาขึ้นคอนะครับอยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า นะครับหรือจะแอดไลน์มาเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ผมรับประกันแท้นะครับผมรับประกันแท้นะครับ ผมรับประกันแท้ทุกรายการนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ